ถ้าคุณมีอาการท้องผูกเรื้อรังแบบนี้บ่อยครั้ง กากอาหารที่ตกค้างในลำไส้ก่อให้เกิดสารพิษสะสม และเป็นภัยอย่างร้ายแรงต่อร่างกาย และอาจเป็นจุดเริ่มต้นของโรคร้ายต่างๆ โดยเฉพาะมะเร็งลำไส้ หนึ่งในห้าของโรคมะเร็งที่ฆ่าชีวิตคนไทยในปัจจุบัน ลดภาวะเสี่ยงด้วยการดีท็อกซ์กากอาหารตกค้างในลำไส้ ด้วย UNI ดีท๊อกซ์ สูตร Fin - Biotics Fiber นวัตกรรมเกล็ดส้มสีเลือด ดีท็อกซ์สูตรพิเศษที่เข้าใจทั้งระบบของร่างกาย ว่าไม่ได้มีเพียงลำไส้ที่ต้องการการดีท็อกซ์สารพิษ แต่ยังมีปอดที่เผชิญ พี เอ็ม สองจุดห้า ตับถุงน้ำดีที่ยังต้องการสารอาหารที่ช่วยดีท็อกซ์สารพิษเช่นกัน UNI ดีท๊อกซ์จึงเพิ่มซิสเตอีนและซัลโฟลาเฟนจากบล็อกโคลีเพื่อช่วยขับดีท็อกซ์สารพิษจากปอด สารสกัดจากดอกแดนดีไลออน ผลของอาร์ติโชกและขมิ้นชัน ช่วยดีท็อกซ์ตับและถุงน้ำดี ช่วยให้น้ำดีไหลเวียนดีขึ้น ลดอาการท้องอืด และด้วยกระบวนการดักจับจากกัวกัมและไซเลียมฮัสก์ช่วยดักจับสารพิษในทางเดินอาหาร อันเกิดจากอาหารทอด ย่าง ไหม้เกรียม ไฟเบอร์จากพีชไฟเบอร์จะช่วยดักจับไขมันจากอาหาร ลดกากไขมันจากอาหารตกค้างในลำไส้ ลอกเมือกไขมันหมักหมมในลำไส้ออกเป็นอุจจาระ ซึ่งเป็นแหล่งสะสมสารพิษ และต้นเหตุของกลิ่นกาย ภายใน แปดถึงสิบสอง ชั่วโมงหลังรับประทาน ลำไส้จะเกิดการขยับตัว เพื่อขับอุจจาระที่เป็นของเสียออกอย่างเป็นธรรมชาติ ไม่ปวดบิด เพราะด้วยไฟเบอร์ และจุลินทรีย์จำเป็นสายพันธุ์ บี ซี สามสิบ ช่วยปรับสมดุลลำไส้ ให้การขับถ่ายคล่องได้อย่างเป็นธรรมชาติ กำจัดคราบสารพิษ มูกไขมันเน่า เมือกกาว ซากอาหารตกค้างออกจากลำไส้ ด้วย UNI ดีท๊อกซ์นวัตกรรมเกล็ดส้มสีเลือด สูตร Fin - Biotics Fiber double คุณสมบัติดีท็อกซ์สารพิษ ทั้งระบบของทางเดินอาหาร และทางเดินหายใจ